สวัสดีครับ ในตอนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงโปรแกรมที่ใช้ในการทำ Remote Desktop อีกตัวหนึ่งนะครับ มันชื่อว่า AnyDesk นะครับ AnyDesk นะครับพอเข้ามาที่เว็บไซต์ของ anydesk dot com แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดเพื่อทำการเรียกโปรแกรมขึ้นมา โปรแกรมทำงานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องติดตั้งนะครับ มันก็จะมี สอง ส่วนที่เราจะต้องดูนะครับ ก็คือในส่วนของตรงนี้นะครับ ในกรอบที่เขียนว่า this date นะครับ ตรงนี้จะเป็นโค้ดสำหรับของเครื่องเรา เวลาที่จะให้คนอื่นเขารีโมทเข้ามานะครับ การรีโมทเข้ามาก็ต้องใช้โปรแกรม AnyDesk เหมือนกันนะครับ นี่จะเป็นฝั่งที่เราจะรีโมทไป ไปหาไปหาอีกเครื่องหนึ่งนะครับนี่ผมเปิดอีกเครื่องหนึ่งรอไว้แล้วนะครับ เมื่อใส่รหัสของอีกด้านหนึ่งนะครับของของเลขของคอมพิวเตอร์อีกฝั่งหนึ่งที่เปิด AnyDesk ไว้นะครับ เราจะทำการ รีโมทเข้าไปนะครับ ระบบจะทำการเตือนเรื่อง Security นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะทำการเตือน ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีข้อความเตือนขึ้นมาว่าเราจะรับ รับการรีโมทจากจาก user อีกฝั่งหนึ่งของ AnyDesk ไหมนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะต้องกด accept นะครับ เดี๋ยว ยังไงจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นฝั่งสำหรับในการที่จะรับการรีโมท นะเมื่อ เมื่ออีกฝั่งหนึ่งกด accept แล้วนะครับ ฝั่งฝั่งที่โดนรีโมทไปกด accept แล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปควบคุมอีกเครื่องหนึ่งได้แล้วนะครับ จะทำเหมือนกัน นะฮะ ตรงนี้เนาะ สามารถไปเปิดโปรแกรมโน้นนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ทำงานได้ตามปกติ ก็จะเหมือนกับโปรแกรม Remote Desktop ทั่วไป นะครับ มันก็มีปุ่มที่ไว้สำหรับในการ Record ได้ด้วยนะครับ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ แล้วก็สามารถทำการ Record ในตอนในตอนที่เรากำลังรีโมทได้ด้วยนะครับ โอเค นี่นะฮะ ถ้าเราต้องการที่จะหยุดการรีโมทแล้วก็ปิดไปนะครับ ปิดหน้าต่างเนี่ยนะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะหลุดไปแล้วนะครับ ทีนี้สมมุติว่าผมเปิดตัวนี้ไว้นะครับเราต้องการให้คอมพิวเตอร์ เครื่องอื่นรีโมทเข้ามาหาเนี่ยนะครับ เราก็จะบอกเลขชุดนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ อันนี้เลขเลขชุดเนี้ยนะครับจะไปจะไปกรอกในช่องของ Remote Desk นะครับของคอมพิวเตอร์อีกฝั่งหนึ่งนะครับของคอมพิวเตอร์ที่จะรีโมทเข้ามานะครับเราก็จะเอาเลขชุดนี้ไปใส่ อย่างเงี้ยนะฮะเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นข้อความ นะครับเป็น dialog ขึ้นมาบอกว่าเนี่ยคอมพิวเตอร์นะ นะคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับต้องการที่จะรีโมทเข้ามาเราจะยอมรับไหมนะครับเราสามารถกดยอมรับปุ่มนี้นะครับ เป็นครั้งๆไปนะครับมันก็จะทำให้เรา อ่ามันก็จะถามทุกครั้งแต่ว่ามันก็มันก็จะดีตรงที่ว่า เราสามารถที่จะอนุญาตเป็นเป็นครั้งคราวได้นะครับทำให้ผมว่าปลอดภัยกว่านะครับ ยกเว้นว่าเป็นเครื่องของเราเองนะครับว่าเราต้องการที่จะจะรีโมทเข้ามาแบบ แบบแบบอัตโนมัติเลยเงี้ยนะครับไม่ต้องมาคอยกด เอฟ สิบ อีกทีหนึ่งเงี้ยนะครับแล้วก็ เนาะเราก็อนุญาตได้ใช้ตัวอีกปุ่มหนึ่งได้นะครับ มันก็จะสามารถที่จะรีโมทเข้ามาได้แหละนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะปิดสมมติเราต้องการที่จะปิดแล้วก็มาเลือกหน้าต่างนี้นะครับแล้วกด disconnect นะฮะ แค่นี้แค่นี้นะครับแล้วก็ตัวอีกฝั่งหนึ่งตัวที่ ผู้ใช้งานที่รีโมทเข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์เราก็จะหลุดออกไปแล้ว นะ โปรแกรมนี้มันไม่ต้องใส่ password นะครับแต่ต้องมามากดยืนยันทุกครั้งนะครับเวลาที่จะให้คนอื่นเข้ามานะครับ มันก็ มันก็ดีไปคนละแบบกันกับตัวของ TeamViewer นะครับ โอเคนะครับสำหรับตอนนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ